สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับ มาพบกับ FC อีกครั้งครับเมื่อนี้สินมาเสนอ พิธีบวงสรวงอยู่คำชะโนดครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ตอนบ่ายอยู่คำชะโนดมีพิธีบวงสรวงพญานาคเจ็ดเศียร ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ข้อหวยกับบ่พลาดครับ ไป ส่องเลขเด็ดจาก พ่อจ้ำก็ได้เลข614 914 11ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้สิเห็นครับ เป็นโชคไผดวงมันเนาะครับ เมื่อวันที่ 20 ที่เกาะคำชะโนด บ้านโนนเมือง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการพร้อมทั้งคณะครับ รวมถึงนาย ณัฐเดช มูลาลีนายอำเภอบ้านดุงครับ ได้ นำรูปพญานาคเจ็ดเศียรทำการสักการะบูชาปู่ศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมา เพื่อขอพรและขอขมาเจ้าปู่เจ้ายาที่สิเปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญเข้ากราบสักการะ ใน คำชะโนดครับ โดยมีปู่เขียวครับพราหมณ์ประจำคำชะโนดนี่แหละ ทำพิธีเป็นเจ้าพิธีบวงสรวง ก็มีนางรำลูกหลานชาวอุดรจำนวน3ชุด ภายหลังจากทำพิธีกับบ่พลาดครับไปส่อง ขันน้ำมนต์ในพิธี บ้างก็เห็นวัน914 614 11 88อันนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อครับ เบิ่งเอาครับนี่ขันน้ำมนต์ในพิธีแหละครับ เป็น41บ่ เป็น41 61ก็ได้ครับ หรือ60ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเห็นครับ อันนี้ก็ตัดออกมาจากภาพข่าวครับข่าว คำชะโนดนั่นแหละ ก็ ย่านพี่น้องตกข่าวครับ ถ้าผู้ใดได้อ่านแล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับ ที่ได้อ่านซ้ำอีก ขันจังใดผู้ยังบ่ได้อ่านก็ เบิ่งเอาครับ เลขคำชะโนดก็นี่ละ ที่ผมลงให้เบิ่งนี่ละ ก็ขอแจ้งให้ พี่น้องที่สิไปคำชะโนดทราบอีกครั้งหนึ่งเด้อครับ จังใดก็ต้องลงทะเบียนก่อนครับ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับ New Normal สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองครับ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวคำชะโนดอุดรธานีเน้นเรื่องความปลอดภัยเต็มที่ครับ ครับสรุปเลขขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำเนาะครับ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกับคณะ นายอำเภอบ้านดุงยังนี่แหละครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเห็นครับแต่ว่า มีคนส่วนหนึ่งครับเห็น914 614 14 11 88นี่แหละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเด้อครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ